ช้างช้าง อืม ช้าง เสือ เอ้ย เสือหรือแมวเนี่ย ไอ้ที่ผมสงสัยนะก็คือ เพื่อนๆเห็นไหม มันจะมีตรงมุมๆเนี่ย เออ ผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรอะ <laughs> เออ มังกรหรือเปล่า คือด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นก่อสร้าง น่าจะปรับปรุงสถานที่ใหม่ เนี่ยดูช้างกับน้องแมว ห้องเมื่อกี้จะเป็นห้องเล่นเกม อ่ะ ทีนี้ห้องนี้ เออมาดูกันนะ เข้าไปพร้อมกันเนี่ย เออตืดโอ้ มีระฆัง โอ้ย รูปนี้ผมเห็นประจำเลย ไม่รู้กล้องจะทำให้เห็นได้ไหม เนี่ยเป็นรูปของเจอครับ อันนี้ใหญ่มากอะ น้องแมว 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 เหมือนตัวนี้เลย เหมือนตัวนี้เลย น้องแมว มีภาพนะครับ ภาพวาด หรือว่า เออ อุปกรณ์ที่เราเห็นทั้งหมด Wave your hand and listen ให้คุณใช้มือของคุณไปตาม light spot แล้วก็ move เสียงดนตรีจะเกิดขึ้นในกำแพง โอเค ลองดู อาจจะไม่ชัดนะครับ ผมถือไปเล่นไป เฮ้ย โอเค รู้แล้วมันคืออะไร มันคืออุปกรณ์ทำให้เกิดเสียง เฮ้ย เล่น เล่นใหม่ เล่นใหม่ เออ ทุกคนผมมีฟอนต์แล้ว I am a Jedi <laughs> นี่ โอ้ ฟอส ผมมีพลังนะครับ นี่ นี่ ผมมีฟอส <laughs> น้องแมว ตุ่ม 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 นี่ โคตรเท่ <laughs>
感觉他那个哇，就是那个
อ่า อ่า เอาตรงนี้ ติ้ง อืม ตุ่ม น้องแมว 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 ไม่ฟัง น้องแมว คุย ไม่ไป <laughs>
哦。
อันนี้น่าจะพอสุดแล้ว โอเค เอาแค่นี้พอละ เข้าใจคิดนะทุกคน เออ แต่ละห้องก็จะแบบทำมีอะไรให้เราสนใจตลอด ห้องเมื่อกี้ก็เนี่ย เป็นมีเป็นห้องดนตรี ก็มีดนตรีให้เล่นให้ดู อีกห้องหนึ่งก็เป็นการจัดเหมือนกับโต๊ะหมู่บูชา เนี่ยก็มีเกมจับคู่มาให้เล่น เออ สร้างสรรค์นะครับ อ่า สนุกดีครับ อันนี้ผมไม่ค่อยเข้าใจนะ มันคืออะไรเนี่ย เออ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะ จะเป็นป้ายเนี่ยครับ เป็นป้ายแบบเรียงกันอย่างเงี้ย <laughs> ผมเข้ามาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย เออ ห้องนี้มันจะอยู่สองฝั่งเลยฮะ จะเข้ามาออกมาจากประตูปุ๊บ อ่า ก็จะมีซ้ายขวา ก็จะเป็นป้ายเหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตรงกลาง อ่า แล้วห้องนู้นก็จะเป็นห้องจับคู่สิ่งของที่ผมเล่นเมื่อกี้ แล้วก็มาเป็นห้องดนตรี อ่า ก็จะหยุด ก็จะประมาณนี้ฮะ มี มีแค่นี้ วัดขงจื้อ ที่เก่าแก่ที่สุด ความหมายของป้ายที่ผมไม่เข้าใจเมื่อกี้นะครับ ถูกเฉลยแล้วครับ อยู่ในใบโบชัวร์ครับ คงต้องไปอ่านทีหลังนะครับ เยอะเหลือเกิน อืม ก็ยังไงมาเที่ยวอย่าลืมหยิบโบชัวร์ไปด้วยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่สนุกนะครับ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เห็นนั่นคืออะไร ตอนนี้ก็นั่งรอ ชิลๆ สบายๆ อากาศก็ดีดี <laughs> แต่คนที่นี่เขาบ่นร้อนกันนะ โอ้โห เรานี่ชิลมากเลย อากาศแค่นี้ ลองมาเจอเมืองไทยสิครับ <laughs> ซีแหง ตรงนี้เขาจะมีตั้มด้วยครับ ผมอยากไปตั้มนะ แต่มีแต่เด็กๆเขาตั้มกัน กลัวเขาจะมองกัน เอ็งโตแล้วนะเว้ย อะไรประมาณนี้ <laughs> ขอไปปั๊มด้วยได้ไหม มีคนไปแล้ว เฮ้ยกล้าละกล้าละ ขอหน่อยขอหน่อยนะ
那我也要。
เออ
他说打上 N B A 是什么？那我就贴在这边。OK。嗯。
ครั้งหนึ่ง โมเสกได้มาอยู่ที่นี่นะครับ ก็ถือว่า บรรลุเป้าหมายไปแล้วครับ สนุกครับสนุก อ่า ก็ ไม่รู้นะ ผมชอบเที่ยวสไตล์นี้นะ อ่า สงบสงบ แล้วก็ เนี่ย ดูบรรยากาศของวัด โอเคครับ หวังว่าหวังว่าทุกคนจะสนุกกันนะครับ อ่า ถ้ายังไงก็มีโอกาสก็ลองมาเที่ยวดูได้ครับ วัดขงจื้อที่ไถหนานครับ บ๊ายบาย ไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้า